ที่แล้ว
ใน
ได้
สามแซ่บที่หนูพูด
ในสามเทปที่บอกพี่ย่าที่ที่
อ๋อใช่ค่ะ จริงๆจริงๆ
เอาเลยเหรอ
เอาเลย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 อ่ะพี่ย่าค่ะโอเคค่ะ
เอาเลยเนาะโอเค ซื้
ในรายการสามเทป
อตั้งแต่ ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเหมือนมาทุกอย่าง final ต้นปีนี้ว่าซื้อเรียบร้อย
อืม
ตรงไหนเอ่ยเห็นว่าทองหล่อเหรอ
อืมตรงไหนตัดสินใจ
ทองหล่อเลยเหรอเป็นเศรษฐีทองหล่อเหรอ
โอ้ no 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 ทองหล่อซื้อไม่ไหวค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไกลจากที่ที่อยู่ตอนนี้
เออ เอกมัย
เราชิงกับกลางเมืองเหรอคะพี่ย่าค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
พี่ย่าเราชิงกับกลางเมืองเหรอคะ
ก็
ใช้ชีวิตในเมืองมากกว่า
สำหรับย่าคือที่ดินที่ซื้อกับพี่แบร์ค่ะ
อ่า
ก็คือยิมณเดชน์ก็อยู่แถวๆนั้น มันแบบมันสะดวกไปหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็เราตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าขออยู่ใกล้ๆเมืองไว้ก่อน
ใช่
เพราะว่ามันทำงานสะดวกกว่าค่ะ
อ่า อืม คือที่แปลงนี้ตั้งใจทำเป็นเรือนหอเลยไหมพี่ย่า
ก็ตั้งใจว่าจะสร้างบ้านค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้
แปลนใด
มันมีหลายอย่างเกิดขึ้น รู้สึกว่าแค่แบบโอ้โหเราซื้อได้ก็คือถือว่าเป็นแบบการประสบความสำเร็จพอสมควร
อ่า
ๆตา
แล้ว
ยากไหมยากเออ
มหานานไหมคะกว่าจะได้ที่ตรงนี้
โอ้โหหลายปีมากๆเลย
อ่า
ไปเห็นได้ไงใครไปเห็นได้คะ
แบบ ก็ดูกันไปเรื่อยๆค่ะดูกันไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
ก็จริงๆมีหลายที่ที่อยากอยู่ แต่มันก็จบที่ตรงนี้แบบพื้นที่กำลังดีแบบเรายังแบบ afford ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนื้อที่เท่าไหร่
ก็คือซื้อ
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์
กี่ไร่
จำไม่ได้ต้องถามณเดชน์
เป็นไร่หรือเป็นตารางวา
ย่าว่าต้องถาม I don't know
อันนี้เป็น
ต้องถามพี่แบร์
เรื่องเอกสารเรื่อง
ที่
รายละเอียด
แบบเลขอะไรอย่างเงี้ยต้อง
เอออ่า
ณเดชน์เป็นคนรู้ค่ะ
อันนี้เป็นแบบว่าซื้อร่วมกันเป็นชื่อร่วมกันเลยป่ะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่ดินงามและราคางามไหมครับพี่ย่าค่ะ
ราคา
ราคาที่แบบเราจับต้องกันได้
อ่า
35 ล้าน
วาย
เรา
เรานี่เท่ากับ
เออ เราเนี่ย
เรานี่เท่ากับใครบ้างยาย่า
อะไรนะ
เรานี่เท่ากับใคร
เรานี่เท่ากับ
อะไรบ้าง
บ้างที่จับต้องได้นะ
ได้
ใหญ่อะ
ก็ยากกับณเดชน์
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ไม่แต่พูดมาถึง
แล้วจะเริ่มลงเสาเอกเสาเข็มยังไงเมื่อไหร่
เออ ไม่มี
no plan ค่ะ
no plan เลย
ตอนนี้ยังเป็นที่ดินเปล่าใช่ไหมครับพี่ย่าค่ะ
ที่เปล่า
ตอนนี้เป็น
หรือมีสิ่งปลูกสร้าง
มัน
มีสิ่งปลูก
อยู่
มีของอยู่แล้วใช่ค่ะ
สร้างอยู่แล้ว
แต่ว่าเรายังไม่ได้
ต้องทุบ
ไม่มี plan อะไรเลยค่ะ ตอนนี้
อืม
แค่ซื้อได้แบบ
ก็
เราเจียดเวลา อันยุ่งเหยิงเลยไปซื้อก็รู้สึกแบบ
เออ เออ
mission accomplished แล้ว
เออ อันนี้มันเกิดจากการติดต่อยังไงถึงจะได้ที่แปลงนี้มาพี่อะ
อะไรนะคะ
ติดต่อกันยังไงติดต่อกับเจ้าของยังไงถึงจะได้ที่
ใช่ค่ะก็จริงๆมันอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าอันนั้นคือกฎเดียวที่เหมือนแบบแม่ตั้งไว้ว่าแบบขอร้องอย่าไปซื้ออะไรที่อยู่นอกหมู่บ้านเพื่อความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออมัน
ใช้เวลาอ้อนเขานานไหมครับกว่าเขาจะใจอ่อนในการ
เออจะยังยอมขายให้ตัวเอง
ใครคะ อ๋อเจ้าของบ้านใช่ไหมคะ
เจ้าของที่
ไก็ไม่นะ
ก็ไม่นะ
มันเขาพร้อมขายพอดี
อยู่นะลูก
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบราคามันค่อนข้าง fix อยู่แล้วด้วย สถานที่อะไร
ไปทำไม
อ่ะถามอีกเรื่องหนึ่งก็บอกว่าเจอณเดชน์ได้ทุกที่ที่เป็นไวรัล
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
ล่าสุดมันมีรูปที่แบบ
ขึ้นรถไฟฟ้า
ถือตะกร้าผ้าขึ้นรถไฟฟ้าถือทำไม
What?
ยังไม่เห็นเหรอลูก
ยังไม่เห็นเหรอ
ไม่นั่นตะกร้าหนู
ว้าย
เนี่ยเขาถือไปไหนเขาถือไปไหน
คือยังไงไปซักเอาไปเข้าผ้าไปซักหรือยังไง
หนูรู้แล้ว
เขาถือไปไหน
อ่า
ณเดชน์เอาไปซักที่ร้านซักแห้งของเขา
อ่
อ๋อ
อ๋อ
า
ที่อยู่พารากอน
อ๋อแล้วที่มันตะกร้าอย่างนั้นแล้วทำไมไม่
เอาแล้วขึ้นรถไฟฟ้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
ออกมาเลยเหรอ
ใส่ถุงอ่ะ
ชื่อว่าอะไรอ่ะ What's the name of his
เออ
เออ
เดี๋ยว
เออ
เออ
ใช่ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าย่าว่านะ
เออ
แบบคือจริงๆที่บ้านแม่บ้านจะแยกให้เลยค่ะว่าอันไหนเขาซักได้
อ่า
อันไหนที่เขาบอกว่าเออช่วยเอาไป
อ่า
ไปส่ง
ซักแห้ง
ซักที่ร้านซักแห้งอ่า
ร้าน
หนูว่าณเดชน์เข้าบ้านแล้วก็คงแบบ
แล้วเราไม่รู้เหรอว่าเขาเอาไป
ไม่รู้แต่นั่นน่ะตะกร้าหนู
แต่รวมทั้งในตะกร้านี่คือเสื้อผ้าเราด้วย
อันนี้
ไม่น่านะคะ
จริงๆในตะกร้าจะเป็นของณเดชน์เสื้อผ้า
โน่น่าจะของณเดชน์นะคะ น่าจะเสื้อผ้าของณเดชน์
เนี่ยมันเป็นของหนูสักชิ้นไหม
อ่า
มันชิลมากเลยนะ
อ่าเออ
ไม่
ไม่
เออ
อ่ะแล้วก็อีกรูปหนึ่ง ไม่ต้อง
I am so proud
อันเนี้ยคืออะไร อันนี้คืออะไร
วิ่งเสร็จ
เออไม่
อ๋อ
รับแดดละมั้งคะ ไม่นะ จริงๆ มนุษย์ทุกคนต้องได้รับวิตามินดีเยอะๆค่ะ It's good for your health ค่ะ
เออ
เออเขาเรา
ณเดชน์เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
ติดดินไป
เออ
super chill ค่ะ เอาจริงๆ
เออ
อันนี้คือสถานการณ์แบบถ้าย่าไปวิ่งด้วย หลังจากที่เราวิ่งปุ๊บเราก็มักจะแบบอาบแดดกัน
แบบนี้แหละ อ่า
เป็นคนติดแบบขอได้เจอแดด
อ๋อ
อ่า
สักพักในหนึ่งวันอย่างแบบ
เออ
รู้สึกไงบ้างที่คนบอกว่าเหมือนเจอณเดชน์ได้ทุกที่
เชื่อค่ะณเดชน์ทั้งย่าและณเดชน์ไม่ค่อยแบบนั่งรถส่วนมากเราจะเดินหรือว่าจะแบบไปวิ่งข้างนอกกันหมดเลย
อืม อืม
โอเค
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
ะ
โอเคค่ะพี่ของนิ้วลูก
นิดนึงลูก น่ารักค่ะ